นี่เป็นกบิลพัสดุ์ใหม่ครับที่ อยู่ห่างจากกบิลพัสดุ์เก่าประมาณหกสิบกิโล ซึ่งห่างจากลุมพินีสิบห้ากิโล หลังจากที่กองทัพของวิทูฑภะเข้าโจมตีทำลายกบิลพัสดุ์ เสร็จแล้ว ส่วนที่หนีมาได้ก็มาสร้างเมืองใหม่เรียกว่าเมืองกบิลพัสดุ์กบิลพัสดุ์ใหม่นี้นะครับ แล้วก็เมืองนี้ก็มีพระบรมสารีริกธาตุที่เราเห็นนี้นะครับที่ กบิลพัสดุ์เก่านั้นจะไม่มีแล้วก็นี่เมืองกบิลพัสดุ์ใหม่นี่มีเพราะว่าตอนที่ หลังจากที่พระองค์นั้นได้ เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วก็ กรุงกบิลพัสดุ์หรือว่าเจ้ากบิลพัสดุ์กรุงเจ้าที่เป็น พระราชาก็นำมา ใส่ที่สถูปหลังนี้ไว้นะครับแล้วก็สร้างไว้ แล้วก็โดยมี การขุดค้นที่สถูปหลังนี้นะครับโดยท่านเซอร์กาลิแฮม ก็จึงได้พบ พระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งเขียนไว้ในเป็นภาษา เขียนไว้ว่า โคตมะ ธาตุ ธาตุก็คือเป็นภาษาที่ เขียนไว้ที่พระอบก็คือเป็นพระธาตุของ พระโคโคดม ที่เขาเขียนไว้ แล้วก็ปีพศสองพันสี่ร้อย สิบสี่นะครับ ก็ทางรัฐบาลอังกฤษก็ได้ทางบาลอินเดียก็ได้มอบมาให้ ที่ประเทศไทยครับไว้ที่เจดีย์วัดภูเขาทอง ที่วัดสะเกษครับฉะนั้นถ้าใครที่ได้ มากรุงเทพมา บูชาสักการะที่กรุงเทพก็มาที่ วัดสะเกษที่เจดีย์ ก็จะมีพระอบใส่ไว้ ให้เราได้ไปบูชาสักการะที่วัดสะเกษก็ได้นะครับ ฉะนั้นพระบรมสารีริกธาตุที่ กบิลพัสดุ์ใหม่นี้ก็จึงได้นำไปเก็บไว้ตามที่ต่างๆในพิพิธภัณฑ์ที่กรุงนิวเดลีก็มีที่เมืองโกลกาตาก็มี แล้วก็ที่ประเทศไทยก็คือที่ วัดสะเกษ ฉะนั้นเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับพระบรมสารีริกธาตุที่ได้มา ที่รัฐบาล อินเดียได้มอบมาให้เราก็ได้ มาเก็บมากราบมาบูชาสักการะเป็นสิริมงคลเป็นเครื่อง ยึดมั่นทำให้ประเทศไทยเราได้ อยู่อย่างมีความสุขอยู่อย่าง แล้วว่ามีสามัคคีธรรมอยู่กันได้อย่างมีความสุข ฉะนั้นก็เพราะ ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพและพระสังฆานุภาพ พุทธศาสนาที่ประเทศไทยก็จึง เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ เราก็อยู่ได้อย่างมีความสุข ฉะนั้นถ้าใครมีโอกาสได้ไปที่ อินเดียก็ไปแวะกราบที่กบิลพัสดุ์ หรือว่ากบิลพัสถุสถูปแห่งนี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นที่สำคัญ